โอ้ยโต๊ะทำแบบนี้ด้วยโอ้ยไม่ สวัสดีครับหมอปาล์มครับ
สวัสดีครับคุณนัตโต้ครับ
วันนี้เราก็จะมารีวิว มาร์ชเมลโล่ วันนี้เราก็มาทำกันเลย
เรามากินกันเลย
วันนี้ตอนนี้เราก็จะมาแกะกันเลย ดูนะครับ เก็บไม่ออก
เอามาแกะได้ไหม
อุ้ยเอ้ยออกแล้วพี่น้อง
เออ
นี่หน้าตามาร์ชเมลโล่จะเป็นอย่างนี้นิ่มๆเลย อันนี้ที่เราแกะแล้วนี่ดูนะครับ มันจะเป็นอันใหญ่ๆเนาะ เราก็มาเสียบกันเลย
เจ็บไปเลย เอาอันหนึ่ง
วิธีแรกก็ใส่ไปเลย
นี่ใช่อย่างนี้ไหม
ใช่ครับ
เขาเสร็จแล้วนะปา ทำไมปาใส่อย่างนั้นน่ะ
อันนี้คือเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
เราจะมาย่างกันเลยเราเสร็จแล้ว
จะได้ย่าง
ขั้นตอนแรกเราก็มาใส่อย่างนี้ ไม่ต้องใช้ตะแกรงเลย นี่ทุกคนดู
เฮ้ยทำไมข
นี่ขึ้นแล้ว
องพังได้เลยอะ
ของเฮียได้แล้วนี่
ทำไมของเขายังไม่ได้วะโคตรร้อนเลย
ดู ของปกติเขาจะใช้ไม้ของป่าเนาะแต่นี้ของเราไม่ใช้ใช้แบบปกติ โอ้ของผมใกล้จะเสร็จแล้ว
ของหนูยังไม่เสร็จ พี่นกหนูเอาไม่ไหม้นะหนูจะกินแบบอันไม่พี่นก
นี่นะครับของปาล์ม
นี่
อันนี้คือของปาล์มนะครับ เราจะมาย่างก่อนนะ
ด้านนี้ไม่แล้ว
โอ้ยโต๊ะทำแบบนี้ด้วยโอ้ยไม่
เป้า
อดกิน
ไหนนะโจ้ มันเกิดอะไรขึ้น
ไม่ได้ไงวะ
ระวังมันไหม้นะครับ
ต้องกินตรงนี้ได้ อร่อย
มาเราจะมากินกันเลย ร้อนมากเลยทุกคน ตะกล้องยังไม่ได้อาบน้ำเลย นี่คือเราใช้เตาแบบ เตาหมูกระทะเนาะ นี่ แหละของตากล้องนี่ของเรานะครับ
เราซื้อมาจากไหนแม่เว้ย พี่นกซื้อมาจากไหน
นี่คือของลาโต้ ของลาโต้เนาะ บอกสิทำไมมันถึงไหม
ไม่รู้
เราก็จะมาย่างต่อนะครับทุกคนนี่ ถ้าของเราไหม้ก็ไหม้ไปนานแล้วทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
แน่
พี่แก้วให้
โอเค อันนี้ตากล้องย่างให้เรา
เดี๋ยวรอมันหายก่อนแล้วเขาก็จะดึงออกมา
โอ้สวย
เป็นไงบ้าง
อร่อย เราทำเอง
โอนมาดูเบื้องหลัง นี่เราย่างอันที่สองทุกคน ดู ไม่อีกเหมือนนาโต้เลยนะครับเนี่ย โอ้โห
ต้องเอาไว้สูงๆเหรอพี่นก ดึงออกไม้หนึ่งนะ ไอ้ยืดจริงด้วย ไม่ยังวะ
เป็นไงบ้างปาล์ม
อร่อยมันนุ่มๆนิ่มๆตอนนี้ก็ติดไปที่เรียบร้อยแล้ว
กรอบกรอบกรอบ
เป็นไงบ้างครับอาโต้
กรอบกรอบนิ่ม
กรอบขนาดไหน
ใน
ฮะ
ได้3 โล
กรอบขนาดไหน
1 ล้านโลก
3 ล้านโลก นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะสวัสดีครับบ๊ายบาย
ทำไมโต้ทำไม
แล้วทำไมไม่บอกว่าเขาซื้อมาจากบอกยังอะ
โต้อันนี้เราชื่อมาจากไหนครับ
Shopee
ป๊อปปี้
Shopee
ถ้าชอบคลิปนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตาม
ไลค์
กด Subscribe ให้ปัง Channel ด้วยนะคะสวัสดีครับบ๊ายบาย